สองการควบคุมนี้นะครับถ้าใครทำได้นะครับรับรองไม่มีอ้วนตลอดชาตินะครับกดหัวใจติดตามไว้จะได้ไม่พลาดสาระสุขภาพดีๆหรือเพื่อนท่านใดต้องการลดน้ำหนักลดพุงพิมพ์น้ำหนักส่วนสูงอายุเข้ามาในคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ไม่อยากอยู่ในปัญหาโรคอ้วนตรงนี้นะครับคุณต้องมาเรียนรู้อย่างจริงจังนะนะครับว่าร่างกายเราเนี่ยควบคุมพลังงานเข้าพลังงานออกได้อย่างไรนะครับ ถ้าเรารู้เรื่องนี้นะครับเราก็จะสามารถที่จะควบคุมสมดุลพลังงานของเราเนี่ยได้ดีขึ้นโอกาสที่จะอ้วนก็ยากเลยนะครับมาดูกันมีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งเลยนะครับคือคือการควบคุมพลังงานที่เข้าสู่ร่างกายนั่นเองนะครับ เมื่อร่างกายนะครับรู้สึกว่าน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นจนเกินไปตรงนี้ปั๊บเนี่ยร่างกายนะครับจะเริ่มควบคุมระบบสมองนะให้ควบคุมเนี่ยการกินให้ชะลอตัวลงมามันทำให้เราหิวน้อยลงและกินช้าลงด้วยและในทางกลับกันนะครับถ้าน้ำหนักเราเนี่ยลดลงมากจนเกินไปตรงนี้ปั๊บเนี่ยสมองเนี่ยก็จะไปกระตุ้นให้รู้สึกว่าเราจะต้องกินมากขึ้นนะและก็กินเร็วขึ้นนี่คือระบบสมองในการควบคุมพลังงานเข้าและออก ส่วนอีกระบบหนึ่งก็คือนะครับข้อที่สองเนี่ยการควบคุมพลังงานหรือการเผาผลาญพลังงานนั่นเองนะเมื่อน้ำหนักเราเพิ่มมากขึ้นเนี่ยร่างกายจะกระตุ้นเซลล์ต่างๆเนี่ยให้เพิ่มการเผาผลาญพลังงานเพิ่มมากขึ้น และในทางกลับกันถ้าน้ำหนักเราลดลงมานะครับมันก็จะเริ่มชะลอนะครับการเผาผลาญให้ลดลงมาเช่นเดียวกัน ภาษาง่ายๆนะภาษาง่ายๆนะสำหรับคนที่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันเกิดจากการที่กินมากเกินไปและการเผาผลาญในร่างกายเราเนี่ยลดลงมาอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน หรือสองอย่างร่วมกันได้เลยนะครับถ้าเราปรับสมดุลตัวนี้ได้นะครับร่างกายเป็นเช่นถ้าเรานะครับเริ่มรับทานอาหารมากขึ้นนะครับรู้สึกตัวแบบนี้ขึ้นมาได้เสร็จปั๊บเนี่ยเราต้องเพิ่มนะครับวิธีเนี่ยเพิ่มการเผาผลาญเนี่ยเราเพิ่มมากขึ้นด้วยถ้าเราทำแบบนี้ได้น้ำหนักเราก็จะไม่เพิ่มขึ้นหรืออาจจะลดลงด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ถ้าใครต้องการลดน้ำหนักเลยอ่าอันนี้สำคัญนะประโยคนี้ใครต้องการลดน้ำหนักให้เร็วๆนะอันที่หนึ่งเลยคุณต้องทั้งควบคุมพลังงานแคลอรี่เข้าควบคุมพลังงานแคลอรี่ที่จะเข้าสู่ร่างกายนะครับให้ลดลงและเพิ่มอัตราการเผาผลาญขึ้นให้ได้นะครับซึ่งในโปรแกรมนะครับของเอ่อที่ผมใช้อยู่ดูแลผู้ลูกค้าอยู่ทุกวันนี้นะครับก็จะมีอาหารนะครับสำเร็จรูปนะครับที่ทั้งลดพลังงานเข้าและทั้งเพิ่มอัตราการเผาผลาญทำให้ลดไขมันลงได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ห้าถึงสิบ โลง่ายๆสบายๆเลยเพื่อนท่านใดที่สนใจนะครับพิมพ์สนใจเข้ามาในคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ